คินเวนเจอ
KinVenture
ร์
สวัสดีครับภาคินมีแผนที่จะเอ่อ ขายอาหารเก็บเงินมาซื้ออุปกรณ์ขับรถครับ เอามาทำช่อง YouTube ครับ
แล้วภาคินทำเองเหรอ
ป้าใจเป็นคนทำครับ แล้วภาคินเป็นลูกมือครับ
อืมป้าใจนี่เขาเป็นใครอะ
ป้าใจเป็นแม่ครัวอันดับหนึ่งของภาคินเลยครับ
โอ้โหฝีมือยอดเยี่ยมเลยใช่ไหม
ทำอาหารที่อร่อยมา
อืมโอเค
กเป็นละล้านครั้งอ่ะป๋า
จริงไหมอ่าแล้วเมนูแรกทำอะไรครับ
กล้วยตากครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
ขอดูหนะครับ
นี่ ถูกหลักอนามัยค่ะ
อ๋อ
ตากด้วยเอาผ้าคลุมนะคะ
นี่คือกล้วยที่เพิ่งตากนะครับ นี่ครับ ไม่มีรูเลยนะครับ ไม่มีรูเลยครับแมลงวันไม่มีทางเข้าเลยนะครับ มันก็เลยจะสะอาดถูกสุขอนามัยครับ อร่อยน่ากิน วันนี้ภาคินกำลังจะหยิบกล้วยตากครับ ไปใส่ ในกล่องจะขายให้ทุกคนในล็อตแรกนะครับ
อื้อหือกล้วยภาคินน่ากินมากเลยอะ
กล้วยอะครับ ซื้อกล้วยมานะครับ เอามาตากมา เอาปลอกกล้วย แล้วก็เอามาแล้วก็มาตากนะครับ หน้าบ้านเลยครับกำลังตากอยู่ครับ แล้วก็พอตากเสร็จครับ ก็เอาเข้ามาในบ้านรอให้มันแป๊บนึงแล้วก็นี่ครับกลายเป็นอย่างนี้เลยครับ มัน หอมมากด้วยครับ อร่อยด้วยครับ อร่อยมากที่อาป๋าชิมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
จุดเด่นของกล้วยก็คือ สีสวยกลิ่นหอมอร่อยด้วยครับ
และที่ป๊าป๊าสัมผัสได้ทันทีนะที่แตกต่างกับเจ้าอื่นนะที่เราเคยกินนะ คือนุ่ม
ใช่ ไม่เหนียว
ใช่
อันนี้
ไม่แข็งอ่ะ
กล้วยเนี่ยครับ จะรสชาติอร่อยมากครับ หวานหวาน เอ่อ แล้วก็มีวิตามินให้กับร่างกายครับทำให้เรามีสุขภาพดีครับ
อืม บรรจงมากเลยนะฮะ
นี่ครับกล้วยตากอนามัยครับ ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนภาคินนะครับ ไปที่ ไลน์ teeintact ไปจองกล้วยนะครับ
ใช้เวลาผลิตกี่วันนะครับ
ใช้เวลาผลิตสักหนึ่งอาทิตย์ครับ กล้วยตาก KinVenture ราคากล่องละหนึ่งร้อยบาทครับ สวัสดีครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ คินเวนเจอร์
คินเวนเจอร์
เมนูแรกก็คือกล้วยตาก ครับ ช่วยสนับสนุนภาคินด้วยนะครับ